ไทยโหวต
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 ไทยโหวต ไทยโหวต
ไทยโหวต ไทยโหวต
ไทยโหวต
ไทยโหวต ไทยโหวต ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
คนไทยพร้อม พร้อมศึกษาข้อมูลและนโยบายผู้สมัคร พร้อมเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง พร้อมออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียง 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เชิญชวนร่วมแสดงพลังออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิ์โปร่งใส สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง